คราวนี้จากพรรคก้าวไกลไปอีกพรรคหนึ่งรอกันแล้วรอกันเล่าเมื่อไหร่จะได้กันนะนะคะสำหรับกรรมการบริหารพรรคของพรรค ประชาธิปัตย์นะคะคุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเปิดเผยบอกว่าสสของพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ลุยงานสภาแล้วก็ดันกฎหมายที่ค้างอยู่ สิบเก้า ฉบับและยังไม่นับประชุมใหญ่เลือกกรรมการบริหารพรรคโดยบอกว่าจะไป อ๋อนี่ไงคะเพราะว่าที่ระยองพรรคประชาธิปัตย์เขาจะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมด้วยเขาจะต้องเคาะกันก่อนรีบเคาะนะคะข้าก้าวไกลเนี่ยเขาไปหาเสียงกันแล้วนะคะแล้วก็คือทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์เองก็มั่นใจว่า เลือกตั้งซ่อมที่ระยองเนี่ยจะคว้าเก้าอี้ได้ด้วยความที่ว่ามีสสคุณภาพลงสมัครรับเลือกตั้งนายราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะคะได้กล่าวถึงความเคลื่อนไหวในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ว่าสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลเป็นภาระหน้าที่ของพรรคแกนนำไม่ไปก้าวล่วงว่าไม่ไปก้าวล่วงนะคะว่าจะมีพรรคการเมืองใดเข้าร่วมหรือไม่ร่วมเพราะถือว่าเป็นการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของแต่ละพรรคการเมืองย่อมมีเหตุและผลที่แตกต่างกันและในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยมีการพูดคุยกันในเรื่องร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดขณะนี้พรรคเน้นจุดเริ่มต้นการทำงานเชิงรุกในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดการนำปัญหาไปพูดเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนในสภาเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาคือหน้าที่หลักอันสำคัญรวมไปถึงการนำเสนอร่างกฎหมายควบคู่ไปกับการผลักดันร่างกฎหมายที่พรรคได้ยื่นต่อสภาชุดที่ผ่านมา สิบเก้า ฉบับที่มีความสำคัญและจำเป็นต้องหยิบยกขึ้นมาพิจารณาในสภาชุดนี้ผลักดันให้เกิดผลสำเร็จเช่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ที่มีความ ที่จะทำให้คดีทุจริตมีการลดโทษได้ยากขึ้นเป็นมาตรการที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในส่วนของการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ยังไม่ได้มีการกำหนดนัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการเพื่อกำหนดวันประชุมใหญ่แต่อย่างใดแต่ขอย้ำว่าคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการยังคงทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ คุณราเมศยังบอกถึงเรื่องการเลือกตั้งซ่อมเขตสามจังหวัดระยองว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการของกฎหมายคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งส่งรายชื่อผู้แสดงเจตจำนงหนึ่งเดียวที่มีคุณภาพมีความรู้ความสามารถนั่นคือนายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์กลับไปรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกพรรคในเขตสามหลังจากนั้นก็จะได้ขอมติส่งผู้สมัครต่อคณะกรรมการบริหารพรรคต่อไปนอกจากนี้ยังย้ำว่าเลือกตั้งซ่อมพรรคจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งโดยเชื่อมั่นในตัวผู้สมัครที่เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถเอาใจใส่ปัญหาของประชาชนมีประสบการณ์เป็นปากเป็นเสียงในสภาผู้แทนราษฎรได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
พักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวรอบวันทันเหตุการณ์กันต่อครับ